เส้นทางสายไหมนับเป็นอีกสถานที่หนึ่ง ที่พระพุทธศาสนาได้แผ่ขยายมาถึง เริ่มจากจีนสู่ทิเบต และอีกจุดหนึ่งที่แสดงถึงความเจริญรุ่งเรืองแห่งพระพุทธศาสนาในอดีต นั่นคือ อัฟกานิสถาน ดังปรากฏหลักฐานและร่องรอย ที่ได้ชื่อว่ายิ่งใหญ่ที่สุดในโลก พระพุทธรูปแห่งบามิยันเป็นพระพุทธรูปยืนจำนวน2 องค์ ที่สลักอยู่บนหน้าผาสูงในหุบผาบามิยัน ณ จังหวัดบามิยัน ในพื้นที่ฮาซาราจัตทางตอนกลางของประเทศอัฟกานิสถาน ห่างจากกรุงคาบูลไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ประมาณ 230 กิโลเมตร หมู่พระพุทธรูปนี้ สถาปนาขึ้นในพุทธศตวรรษที่ 10 ตามศิลปะแบบกรีกโบราณ หุบเขาบามิยัน ตั้งอยู่บนเส้นทางสายไหมระหว่างจีน อินเดีย ตะวันออกกลาง และยุโรป มีการค้นพบศาสนสถานทางศาสนาพุทธและฮินดูเป็นจำนวนมากกว่า 1,000 แห่ง เป็นหนึ่งในจุดศูนย์กลางทางพระพุทธศาสนาในบริเวณนั้น มาก่อนที่จะมีศาสนาอิสลามในช่วงพุทธศตวรรษที่ 13 ศาสนสถานที่สำคัญที่สุดในบริเวณนี้ คือพระพุทธรูปองค์ใหญ่3 องค์ 2 องค์แรก สร้างในช่วงปีพุทธศักราช 1050 มีความสูง 37 เมตร และองค์ที่ 3 สร้างขึ้นในปีพุทธศักราช 1097 สูง 55 เมตร เป็นพระพุทธรูปแกะสลักฝาผนังที่ใหญ่ที่สุดในโลก คาดว่า สร้างโดยพระเถระ และราชวงศ์คุปตะแห่งอินเดีย บริเวณที่นี้มีอารามมากกว่า10 แห่ง มีพระสงฆ์หลายพันรูป ล้วนเป็นฝ่ายโลกุตตรวาท สังกัดนิกายมหายาน พระสงฆ์มีชื่อเสียงของเมืองนี้ คือพระอารยทูต และพระอารยเสน มีความรู้ในพระธรรมวินัยเป็นอย่างดี หมู่พระพุทธรูปนี้ถูกทำลายด้วยระเบิดไดนาไมต์เมื่อเดือนมีนาคม ปีพุทธศักราช 2544 ตามคำสั่งของนายมุลเลาะห์โมฮัมหมัดโอมา ประมุขของรัฐบาลตอริบัน ซึ่งให้เหตุผลว่า กฎหมายอิสลามไม่อนุญาตให้บูชารูปเคารพ ในขณะที่นานาประเทศต่างประณามการกระทำของรัฐบาลตาลิบันอย่างรุนแรง และหมู่พระพุทธรูปนี้มิใช่สมบัติของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง หากแต่เป็นมรดกโลกอันเป็นสาธารณสมบัติ และความภาคภูมิใจของคนทั้งโลก การสูญเสียพระพุทธรูปบามิยันในประเทศอัฟกานิสถาน และศาสนสถานที่สำคัญหลายแห่งนับเป็นความสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ทางพระพุทธศาสนา และถือเป็นการสูญเสียที่ยากแก่การฟื้นฟูขึ้นมาใหม่ ดังนั้นทางคณะสงฆ์ฝ่ายไทย โดยท่านพระเทพสุวรรณโมลีเจ้าอาวาสวัดป่าเลไล จึงมีดำริ ที่จะสร้างพระพุทธรูปแกะสลักหินขึ้นมาใหม่ ซึ่งมีขนาดใหญ่กว่าเดิม และงดงามกว่าที่ถูกทำลายไป โครงการจัดสร้างพระพุทธรูปแกะสลักหินผาที่ใหญ่ที่สุดในโลก มีกำหนดจัดสร้างขึ้น ที่เขามังกรบิน อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรี โดยบริเวณแถบนี้มีลักษณะเป็นหน้าผาสูงชัน รายล้อมด้วยภูเขา อีกทั้งยังเป็นแหล่งอารยธรรมเก่าแก่ ที่ครั้งหนึ่งพระเจ้าอโศกมหาราชได้เผยแผ่พระพุทธศาสนามายังดินแดนแถบนี้ พุทธลักษณะของพระพุทธรูปแกะสลัก จะมีหน้าตักกว้าง 65 เมตร สูง 84 เมตร มีพุทธศิลป์ปางมารวิชัยสมัยอู่ทอง มีพระนามว่าหลวงพ่ออู่ทอง หรือสมเด็จพระพุทธปุษยคีรีศรีสุวรรณภูมิ วัตถุประสงค์การจัดสร้าง ก็เพื่อทดแทนองค์พระพุทธรูปบามิยันที่ถูกทำลาย และสถาปนาขึ้นมาเป็นองค์พระพุทธรูปแกะสลักหน้าผาที่ยิ่งใหญ่อลังการ อันเป็นสื่อสัญลักษณ์แห่งความเจริญรุ่งเรืองแห่งพระพุทธศาสนาในยุคปัจจุบัน เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา และถวายเนื่องในวโรกาสอันเป็นมงคล ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระชนมายุครบ 84 พรรษา ดังนั้นจึงขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชนทั่วไป มาร่วมสร้างปรากฏการณ์ครั้งยิ่งใหญ่ในประวัติศาสตร์ทางพระพุทธศาสนา เพื่อดำรงไว้ให้มั่นคงสถาพรสืบไป ศาสนาพุทธนับเป็นศาสนาที่มีอิทธิพลสูงต่อวิถีชีวิตชาวเอเชีย ในสมัยพุทธกาลได้มีการเผยแผ่ไปยังดินแดนต่างๆของภูมิภาคนี้อย่างกว้างขวาง เริ่มตั้งแต่ดินแดนชมพูทวีป สุวรรณภูมิ รวมทั้งจีน ตลอดจนเส้นทางสายไหม หรือที่เรียกว่าหลังคาโลก ในประเทศไทย นับเป็นดินแดนที่ได้รับอิทธิพลจากศาสนาพุทธเป็นอย่างสูง ในการกำหนดวิถีชีวิต ศิลปะ วัฒนธรรม ตลอดจนจารีตประเพณี ดังจะเห็นได้จาก การแสดงออกในด้านความเชื่อและความศรัทธา ในงานประเพณีต่างๆ ประเพณีแห่เทียนพรรษา นับเป็นประเพณีที่สืบทอดมาแต่โบราณ โดยทุกๆปีจะมีการแสดงออกทางวัฒนธรรมที่งดงาม ดำรงไว้ซึ่งมรดกอันทรงคุณค่า จังหวัดสุพรรณบุรีนับเป็นเมืองที่เจริญด้วยศิลปะวัฒนธรรม เป็นแหล่งอารยธรรมที่สำคัญของภาคกลาง อีกทั้งยังเป็นศูนย์กลางของพระพุทธศาสนา ที่ชาวไทยต่างเลื่อมใสศรัทธา งานประเพณีแห่เทียนพรรษาจังหวัดสุพรรณบุรีนับเป็นประเพณีที่สืบทอดมาอย่างยิ่งใหญ่แห่งภาคกลาง โดยในทุกๆปีจะมีการประกวดการแห่เทียนพรรษาจำหลักลาย ที่งดงามวิจิตรบรรจง ที่ในแต่ละอำเภอจะร่วมกันสร้างสรรค์เพื่อประกวดประชันกัน งานประเพณีวันอาสาฬหบูชา และงานประเพณีเข้าพรรษา นอกจากจะเป็นประเพณีที่งดงามแล้ว หากแต่ยังเป็นการแสดงออกทางพระพุทธศาสนา ในการยึดถือหลักศีลธรรมอันดี ที่องค์สัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงวางรากฐานเอาไว้ ให้นำไปปฏิบัติ ตลอดจนเป็นการรำลึกถึงการก่อเกิดแห่งพระพุทธศาสนา ที่มีคุณูปการอย่างยิ่งต่อมวลมนุษยชาติ ดังนั้นในวาระอันเป็นมงคลยิ่งสำหรับพุทธศาสนิกชนทั่วไป จึงขอเชิญชวนพี่น้องชาวไทย ทั้งในจังหวัดสุพรรณบุรี ตลอดจนในจังหวัดอื่นๆทั่วประเทศ มาร่วมงานมหากุศลครั้งยิ่งใหญ่นี้ ที่จังหวัดสุพรรณบุรี ณ วัดป่าเลไลวรมหาวิหาร อันจะเป็นมงคลแก่ชีวิตสืบไป